โอ้ทางเริ่มชันแล้วครับ ยังไง
โอ้พี่เปิ้ลเราเดินตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะ
โอ้ อ๋อมันเดินวนอ้อมอ้อมอ้อม
เย้
เขาใส่อะไรลงไป
นี่เขียนว่าอะไรครับ นี่
ทางไปสะพานกระจก
ทางไปสะพานกระจก เดี๋ยวรอยายก่อน
นี่ไง แม่เราจะไปสะพานกระจก
ใช่ใช่
เราจะมองเห็นไหมกระจก
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาตะแบกจังหวัดชลบุรี
ป้าถ้าเราใส่แว่นเราเห็นกระจก
เห็นสิเดี๋ยวเราค่อยถอดก็ได้ วัดเขาตะแบกที่ชลบุรี ดูอะไรอยู่ครับ
ซื้อของครับแม่ชอบกระเป๋านกฮูกครับ
ฮัลโหล
เออ
เดี๋ยว
สะพานกระจก
แพงจัง
บาย
เอา
หล่อไหม
งั้นน่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเขาตะแบกนะครับ นี่เราจะเดินไปที่สะพานกระจกกัน ไป
เรามาวัดพลัง
โอ้นี่อะไรนี่อะไรทางเข้ามีเก็บตังค์ด้วยท่านละ40 บาทนะ
โอ้ยกลัวอยู่ถ่ายที่ยัง
ว้าว
ได้ของเด็กของเรียน เนี่ยของป้า
บาย
เหลืองอ่ะ
อะไรที่นี่คืออะไร ที่นี่เรียกว่าอะไร
นี่คือสกายวอล์ค นี่อ่านว่าอะไร
ไม่ใช่
เออเนี่ยแหละเรากำลังจะไปสะพานกระจก วัดพลังกัน
วัดพลัง
นี่วัดพลังยายนี่
โอ้ยแต่ โอ้แต่ทางเดินรอบข้างนี่ลมเย็นดีนะนี่ไผ่งงด้วยเนี่ย
แล้วป้าไปรอก่อน
นี่ก็มีที่พักเป็นจุดๆด้วย ดูคนไม่ไหวแล้วเป็นไง โอ้ทางเริ่มชันแล้วครับ แม่ก็จะไม่ไหวแล้วพี่ก็ไม่ไหวไปแล้วครับ ไหนขอเขาดูน้องด้วย น้องยังดงเดินไหวอยู่
เดินถอยหลังแทนครับ
เดินถอยหลังนะครับ
เป็นไงช่วยได้ไหม
<laughs> ช่วยได้แล้วครับ <laughs>
ยังอีกไกล
โอ้โห นี่แค่
ชัน
เริ่มต้นใช่ไหมไม่ต้องวิ่งสิ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปก่อนเลยแม่เหนื่อย
ไห โอ้ทางเริ่มชันแล้วครับ โอ้ชันดีไหม
เหนื่อย
เร็วเร็วโอ้ทางมันชันเหลือเกิน
แม่ไม่ไหว
เก่งมาก หลายหอบ ไปเดินไปเร็วตามพี่ไปพี่เปอร์ไปแล้ว ลื่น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 
ชูมือสองนิ้วสู้ๆ
พักผ่อนนะเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
โอ้โห
เหนื่อยจับ
ขึ้นอย่างเดียวเลยเนาะทาง
ไม่ได้
นี่ดูทางลงเห็นไหมเขาค่อยๆย่องย่องกันเลยเนี่ย
โอ้พี่นำมาก่อนเลยพี่ไปหยุดรอตรงนู้นนะ
ลูกครับ
ให้นั่งพักก่อน อันนี้ก่อนจ้าจ้า
ถึงแล้วโอ้มีห้องน้ำด้วย
กลับไว้หน่อยขอ
ไปหาที่
เดี๋ยวสิ
พี่ความ
อ๋อสะพานไปทางนี้เหรอ ไปไม่ได้แล้วมั้งอ๋อต้องลงไปนี่ อยู่ทางนี้
9937นะครับ มาเลยครับผมมากี่คนครับเดินมาเลยนะครับ
อ๋อเขาบอกว่าให้ลงไปซื้อบัตรข้างล่างครับ <laughs> ครับ
ให้ปลาลงไปคนเดียวแล้วเรารออยู่ตรงนี้โอเค
เราที่จุดจำหน่ายตั๋วนะผู้ใหญ่40 บาท
ใส่เสร็จแล้วเข้าได้เลยนะครับท่านใดที่ถือบัตรถึง200นะครับไม่ต้องเรียงเลขมานะครับ
เด็กต่ำกว่า 20 เข้าฟรี โอเค
เดินเข้ามาเลยครับผมถึง200นะครับ101ถึง200นะครับ มาได้เลยครับ เรามาด้วยกันก็เดินมาพร้อมๆกันเลยนะครับ
รอก่อน รอก่อน อุ้มไปก่อน มาแล้วจะขึ้นสะพานแล้วนะ
เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ
เขาอยากไปอ่ะ
ฉันก็ ไปไป
ไปไปไปนี่ ถึงสะพานแล้ว นี่ข้างล่างที่เราเดินขึ้นมา เห็นยัง
ไหน
เห็นแล้ว
นี่ไง
โอ้พี่เปิ้ลเราเดินตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะ
อ๋อมันเดินวนอ้อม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 
โอ้โหแล้วบ้านเราอยู่ไหน
อ๋อเดินขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ
แล้วบ้านเราอยู่ไหน
บ้านเรามองไม่เห็นเราลูก โอ้นี่เขาให้ใส่รองเท้าใช่ไหมครับ
ใช่
กันกระจก
กันกระจกอะไรอ่ะ
กันกระจกแตก
มีด้วยเหรอ
<laughs>
ที่นี่เขาคงไม่ทำให้มันแตกหรอก
เข้าไปอีก ไปชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อยชิดๆกันหน่อย
นะครับ
อุ้ยน่ากลัวป่ะดูดิ
มาฮาร์เปอร์มา
โอ้
โอ้
กลัวไหม
เอาถ้าเขาไม่มีกระจกอ่ะ
มาได้เลยนะครับ 43401
ใช่ไหม
ถ้าเรานึกว่ากระจกใสแล้วลงไปเลยอ่ะ
นะครับถึง 500นะครับ
นี่เดินไม่กลัวเลยเหรอครับ
ไม่กลัวเลยเหรอครับฮาร์เปอร์หันมาฮาร์เปอร์กับป๋าหันมา
ปั๊มใหม่อีกนะครับ เชิญครับ
เดินไปครับเดินตามแม่ไปเลยครับ
เชิญครับ
จะไปรู้นี่คือมันขาดอยู่นะ
เดี๋ยวก็ไม่ต้องเดินไปไกล
โอ้ อะไรเนี่ย
มาเดินมา
แต่เสร็จแล้วเข้ามาได้เลยนะครับ401ถึง500นะครับไม่ต้องเรียงเลขนะครับเอาตัวเล็กใหญ่วิ่งนะ
หมีไปแล้วหมีไปแล้ว
มีลายด้วย
หนึ่งสองสาม้นี่ดูกับป๊าดิเย้
เย ฮันเตอร์
เขาใส่อะไรลงไปในกระจกด้วย
<laughs> ยายไม่กล้าเดินมา
<laughs> อยู่ไหนแล้ว
ไม่รู้ไปไหนแล้วน่ะ
ยายไม่กล้าเดินตรงกระจกเลย
เย้เรื่องนี้หน่อยฮันเตอร์
นี่ไงยายเดินมาแล้วนะแม่มาทางนี้แม่
ฮัปเปอร์ ฮัปเปอร์ ฮัปเปอร์
ถ่ายยายหน่อย
เร็ว
ถ่ายยายหน่อยคนกลัวนั่นน่ะคนบอกเคยเดินแล้ว
คนเคยเดินแล้ว
แม่มาทางนี้ นี่เดินมาทางนี้เดินล้อมาทางนี้
กลัวไหม
ยายมอง
กลัวไหม
มานั่งไปเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้อุ้มหลานไว้
น้องกวางน้องกวาง
น้องกลัวไหมอ่ะถ่ายรูปกับยายสิ
ยายกลัวน้องกลัว
อ่ะ
bye bye
กลัวกันไปหมด
ฮัปเปอร์ bye bye หน่อย
สองสาม
สะพานกระจกวัดเขาตะแบกเย้
เย้
อย่าครับป้าหันมาไปนั่งข้างยายเร็ว นั่งข้างยายเร็ว น้องกลัวหมีไปแล้วหมีไปแล้ว
หนีไปแล้วปลาไล่ไปแล้ว
หมี
ปลาไล่ไปแล้ว
ป้าเหมือนเรานั่งตรงอากาศได้เลย
หันมานั่งดีๆหันมานั่งกับยายดีๆแม่จะถ่ายรูปให้ มาหนึ่ง
ทำมือทำมือทำมือใส่แว่นด้วยใส่แว่นด้วยเช็คท่าถ่ายรูป
อันนี้ก็ถ่ายรูปกันอยู่นะครับอย่างสนุกสนาน
ใส่ถ่ายรูป
โอ้
แล้ว
พี่เปิ้ลมองกล้องหน่อย
ฮัปเปอร์สัมภาษณ์หน่อยฮัปเปอร์กลัวไหม
ไม่กลัว
ทำไมอ่ะ ไม่กลัวเหรอนี่มองไปลง
ก็มันเหมือนเรานอนเราลอยบนฟ้าได้
เหรออยู่ตรงกระจกเลยเหรอ มันสูงมากไหมเนี่ย
ยายขนาดเดินแล้วยายยังกลัวเลย
ไห นน้องไหนน้องบอกฮะไหนน้องบอกป้าดิกลัวไหม
แว่นด้วยครับเดี๋ยวแว่นหล่น
น้องกลัวไหม
น้องกลัวไหม
กลัวไหม
ไม่มีปลาไล่ไปแล้วปลาไล่ไปแล้ว
น้องกลัว
น้องคนนี้
ปลาไล่ไปแล้ว
ไม่ได้กลัวความสูงนะครับกลัวหมีครับ
น้องคนนี้กลัวหมีเมื่อกี้ครับ
แล้วยายอ่ะ
เจอหมีไม่เต้นสู้ไปเลย
ยายลุกไม่ขึ้น
เจอหมีเต้นสู้ไปเลยเปล่า
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย หันกลับแว่นให้หน่อยกลับกล้องให้หน่อย
ไปดีกว่า
ไปเถอะยาย
สะพานกระจกครับ ถึงทางออกแล้ว
น้องถอดรองเท้าก่อนน้องถอดเท้าที่ก่อน
นี่ที่ถอดรองเท้านะครับ
ยายจะเป็นลม
อันนี้สุดแล้วนะครับสุดแล้วยังครับเปอร์ สนุกไหม
ไม่
ไม่เลยอ่ะ ชวบนี่ทางออกครับ
ก็เนี่ยมันทางลงแล้วเนี่ย ไอ้ก๊อต ค่อยๆลงน้องจับมือน้อง
มันไม่ได้ไปทำงาน มันนอนถึงเช้าเลย
จับมือน้องนะ